กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอชี้แจงแถลงไข ฝากตัวฝากใจช่วยจำให้ขึ้นใจกสรนั่นไงขวัญใจคนแรงงาน
ผมนายศักดิ์สิทธิ์กราธรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี ในนามของคณะทำงานจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน กิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ภายใต้แนวคิดปรับปลูกปรันวันแรงงานสร้างสุขปทุมธานีในวันนี้
ผมในนามของจังหวัดปทุมธานีรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดแห่งจังหวัดปทุมธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นนโยบายในการคุ้มครองดูแลและให้ผู้ใช้แรงงานได้รับความเป็นธรรม และมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น และถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเกิดขึ้น ทุกภาคส่วน ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา รับมือกับวิกฤตดังกล่าวให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอชี้แจงแถลงไข ฝากตัวฝากใจช่วยจำให้ขึ้นใจกสรนั่นไงขวัญใจคนแรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอมุ่งมั่นให้สัญญา ยึดหลักกฎหมายและตั้งใจพัฒนา สร้างผลสำฤทธิ์ด้วยจิตศรัทธา พร้อมทำให้ก้าวหน้าด้วยความเป็นจริง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอชี้แจงแถลงไข ฝากตัวฝากใจช่วยจำให้ขึ้นใจกสรนั่นไงขวัญใจคนแรงงาน